โอ้ย มากินหมากอันนี้นำกันจ้ะพี่น้อง องุ่น องุ่นไร้เม็ด นี่องุ่นไร้เม็ดจ้ะ องุ่นไร้เม็ด หวานหวาน
แม่จ้ำอีกบ่เนี่ย
ฮะ
จ้ำอีกบ่
บ่ จ้ำหยัง หมากอันมันหวาน หวานแท้เลยจ้ะ นั่น
เอามา
พุ่นน่ะ มาแกะให้แม่กิน
อ่ะ องุ่น
หวาน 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 ตัวเองกินเป็นหรือเปล่า
เอามา
เอามาให้กับแม่กิน
เอามากิน เอาแม่
เอ้าเฮีย เอ้า เอ้า เอ้าเฮีย
เฮ้ย
<laughs> ถ่ายคลิปหลานก็มาวน บ่ได้ถ่ายดีดอก ถ่ายคลิปก็ได้
เอามา เอาดูแม่ แม่ เอาแม่ แม่ เอาแม่
พ่วงมันไง
อ่ะ แม่ เอาแม่ ทำอะไร ทำอะไร
กินน้ำก็ว่าท่านนะบาด
ทำอะไร ทำอะไร
หวานดีอยู่จ้ะ องุ่นไร้เม็ดก็หวานคือกัน หวานคือองุ่น องุ่นเขียว องุ่นเขียวก็หวานคือกัน นู่นนู่นมันหล่นลงไปนู่น เอามา เอามา ลูกว่าเลิกว่า อยากอันนั้นเด้ อยากเก็บ อยากเก็บให้แม่กินบาด
มุ้ย
โอ้ย ให้แม่ยำซะก่อนนะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอา เอา หลาน หลาน นี่ เอามา มา มา
ได้แล้ว
นี่ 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 หลาน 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 หลานก็อยากมาเก็บให้ยายกิน เอา เอา เก็บ เก็บ เก็บให้ยายกิน เร็วๆ เก็บมา เก็บมาให้ยายกิน เฮ็ดจั่งใดก็แต่ว่าครับพี่น้องเอ้ย หลาน
เอาแม่
ยังก็แม่
นั่งใสก็แต่บ่คัก
อย่างโง่สิลูก
อ่ะ เอาแม่
ฮะ เอา โอ้ย นี่ นี่
เอาเผื่อ เอาอะไรกิน
น่าใช้ภาพสองภาพสามบาท พอ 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 โอ้ย โอ้ย
เอามา